สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มการพัฒนาเกมเพื่อส่งเสริมกระบวนการคิดเชิงคำนวณ ผมนายอภิสิทธิ์ เวทมาหะครับ
ดิฉันนางสาววราภรณ์ พรมพลเมืองค่ะ
อาจารย์ที่ปรึกษา ดร.พรสุรีย์ แจ่มศรีครับ
Outline ของโปรเจกต์ที่เราจะนำเสนอในวันนี้ประกอบไปด้วย 5 ส่วนค่ะ ส่วนที่ 1 Introduction ที่มาและความสำคัญ จากผลการทดสอบระดับสากล ชี้ให้เห็นว่านักเรียนไทยขาดการวิเคราะห์อย่างเป็นระบบขั้นตอน สพฐ.จึงได้เพิ่มสาระการเรียนรู้การคิดเชิงคำนวณหรือ CT ที่เป็นศาสตร์พื้นฐาน แนวทางที่จะช่วยพัฒนาบุคคลให้มีความคิดเป็นระบบขั้นตอนและมีการวิเคราะห์อย่างสมเหตุสมผล เข้าในหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 เทคโนโลยีความเป็นจริงผสมหรือ MR เป็นการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้ เพื่อช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน การเรียนรู้ให้สะดวกสบายมากขึ้น โครงการนี้จึงนำเทคโนโลยี MR ที่มอบประสบการณ์แปลกใหม่ และมีการบูรณาการวิธีการคิดเชิงคำนวณเข้ากับเกม ผ่านการใช้อุปกรณ์ Magic Leap One ที่นอกจากจะเป็นการส่งเสริมทักษะการคิดเชิงคำนวณ ยังเป็นสื่อการเรียนรู้ทางเลือก หรือจะเล่นเพื่อความบันเทิงได้อีกด้วย
วัตถุประสงค์ของเรามีด้วยกัน 4 ข้อด้วยกันครับ 1. ผู้ใช้ได้เพิ่มทักษะและส่งเสริมกระบวนการคิดเชิงคำนวณผ่านการเล่นเกมครับ 2. บูรณาการวิธีการคิดเชิงคำนวณด้วยเทคโนโลยี MR ครับ 3. เป็นสื่อการเรียนรู้ทางเลือกสำหรับบุคคลที่สนใจครับ 4. ต่อยอดอุปกรณ์ Magic Leap One ให้เป็นสื่อการเรียนรู้ทางเลือกที่เทคโนโลยีสมัยใหม่ครับ
การคิดเชิงคำนวณประกอบไปด้วย 4 เสาหลักดังนี้ 1. Decomposition คือการย่อยปัญหาหรือระบบให้เป็นส่วนเล็กๆ เพื่อง่ายต่อการจัดการ 2. Pattern Recognition คือการหารูปแบบหรือลักษณะที่คล้ายกันของปัญหาที่ย่อยออกมา 3. Abstraction คือการมุ่งเน้นไปที่ข้อมูลหรือโครงสร้างหลัก และคัดกรองส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป 4. Algorithm Design คือการพัฒนาหรือหาแนวทางการแก้ไขอย่างเป็นระบบขั้นตอน
อุปกรณ์ Magic Leap One แบ่งด้วยกัน 3 ส่วนด้วยกันครับ 1. Magic Leap Lightware ครับ 2. Magic Leap Lightpad ครับ คลิปวิธีการใส่ดูตามตัวอย่างได้เลยครับ และในส่วนสุดท้ายครับ Magic Leap Control ครับ
ส่วนที่ 2 System Design การเก็บข้อมูลและศึกษาผู้ใช้เบื้องต้น จากกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด 86 คน ที่ทำแบบสอบถามออนไลน์ผ่านระบบ Google Form ใช้เวลาในการรวบรวมทั้งหมด 6 สัปดาห์ มีผลสรุปดังนี้ ในด้านเทคโนโลยี เนื่องจากเทคโนโลยีที่ใช้เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ จึงมีผู้ใช้ที่รู้จักน้อย ได้ทำการหาแนวทางโดยการทำวิธีการสอนเล่น จากข้อมูลในด้านเกม มีแนวทางการพัฒนาให้เป็นรูปแบบผู้เล่นเพียงคนเดียว และสามารถเล่นจนจบเกมได้ภายใน 1 ชั่วโมง และข้อมูลด้านการคิดเชิงคำนวณ ชี้ให้เห็นว่ายังมีผู้ที่เข้าใจและไม่เข้าใจ หรือเข้าใจในการคิดเชิงคำนวณยังไม่ครบถ้วน การออกแบบเกมเกี่ยวเนื่องกับการคิดเชิงคำนวณ โดยอิงจาก 4 เสาหลัก ดังนี้ 1. การย่อยปัญหา คือการย่อยแผนที่ คำสั่ง และเงื่อนไขภายในด่าน การจดจำรูปแบบ คือรูปแบบของช่องทางเดินปกติ และช่องทางเดินอุปสรรค 3. ความคิดด้านนามธรรม คือคัดกรองเส้นทาง ตัดสิ่งที่เป็นอุปสรรคออก หรือคัดกรองเส้นทางที่สั้นที่สุด และ 4. การออกแบบอัลกอริทึม การออกแบบลำดับการงาน เพื่อนำตัวละครไปยังธงเป้าหมายภายใต้เงื่อนไขของเกม
หลังจากเราเก็บข้อมูลและนำมาวิเคราะห์นะครับ เราได้ทำการออกแบบในรูปแบบ wireframe ก่อนนะครับ คือเราออกแบบในทั้งหมด 5 ด่านด้วยกันครับ โดยในแต่ละด่านจะมีการเดินหรือพื้นที่ที่แตกต่างกันครับ โดยพื้นดินนะครับจะมีด้วยกัน 4 แบบด้วยกันครับ 1 คือพื้นที่ห้ามผ่านคือพื้นที่สีแดงครับ 2 คือพื้นดินปกติคือพื้นดินสีฟ้าครับในชั้นที่ 1 ครับ ต่อมานะครับ ยกระดับสูงขึ้นคือพื้นที่สีส้มครับในชั้นที่ 2 ครับ และพื้นดินสูงที่สุดคือพื้นที่สีเหลืองครับ หลังจากเราออกแบบ wireframe แล้วเราได้คิดคอนเซปต์หรือสภาพแวดล้อมทำให้ตัวเกมมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยแบ่งออกเป็น 5 สภาพแวดล้อมใน 5 ด่านนะครับ ในเลเวลที่ 1 ครับเป็นเขตร้อนครับ เลเวลที่ 2 เป็นป่าฝน เลเวลที่ 3 เป็นทะเลทรายครับ เลเวลที่ 4 เป็นเมืองหนาวหรือหิมะ เลเวลสุดท้ายเลเวลที่ 5 คือใต้ทะเลครับ
ส่วนที่ 3 System Development เครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนา Magic Leap Unreal Engine 4 Editor และโปรแกรม The Lab ใช้ในส่วนของการพัฒนาฟังก์ชัน ต่อมา Autodesk Maya และ Adobe Illustrator ใช้ในส่วนของการตกแต่ง และใช้ในส่วนของ Interface ขั้นตอนในการพัฒนาจะเป็นการยกตัวอย่างการพัฒนาในด่านที่ 2 คือมีการออกแบบการพัฒนาฟังก์ชัน คือการควบคุมตัวละครและการเช็คผลลัพธ์ ต่อมาจึงทำการใส่ภาพเคลื่อนไหวหรือแอนิเมชันและทำการเพิ่มธีม ในที่นี้คือธีม Rainforest และแสดงเป็น Output โดยจะมองผ่านโปรแกรม The Lab
ฟังก์ชันการวางพื้นบนโลกนะครับ ขั้นแรกนะครับ รับคำสั่งจาก Raycast นะครับ โดยการยิงลำแสงจากที่ตาไปยังที่พื้น และจากนั้นนับเวลาเป็นเวลา 5 วินาที จากนั้นจะนำค่านั้นไปใส่ในเกม My Game Instance คือพื้นที่ส่วนกลางในการเก็บครับ และนำค่านั้นไปวางในทุกๆด่านครับ ฟังก์ชันการควบคุมตัวละครนะครับ ขั้นแรกรับคำสั่งจาก Touchpad เช็คว่าเป็นการรับคำสั่งแบบใด จากนั้นเซตค่าใน MyGameInstance เพื่อเช็คว่าเป็นคำสั่งชนิดใด จากนั้นเซตค่าให้เป็น True และเซตค่าเขาเพื่อนับคำสั่งในการเช็คคำสั่งสุดท้ายครับ ต่อมารับคำสั่งจาก MyGameInstance ว่าเช็คเป็นคำสั่งประเภทใด เช่นถ้าหากเป็น Jump ให้การ Play Animation Jump กระโดด และ Play Sound ในการกระโดด จากนั้นเซตค่าพื้นที่ว่าเราเดินไประยะเท่าไหร่ในการเดินครับ ฟังก์ชันเช็คผลลัพธ์นะครับ ขั้นแรกรับคำสั่งจากเขาในการ MyGameInstance เพื่อนับว่าเราใช้คำสั่งไปมากน้อยเท่าไหร่ในการแสดงผล จากนั้นเราก็เซต UI ว่าให้เราขึ้นเป็นคะแนนเท่าไหร่ครับ เกณฑ์การวัดคะแนนของเราในแต่ละด่านนะครับ โดยนับจากคำสั่งที่ผู้เล่นใช้ในแต่ละด่าน โดยอิงจากจุดเริ่มต้นไปยังธง โดยใช้คำสั่งมากน้อยตามที่ผู้เล่นใช้คำสั่งครับ วิธีการเล่นมีด้วยกัน 6 ขั้นตอนครับ 1. สแกนห้องเพื่อวางเกมให้อยู่บนโลกความเป็นจริงผสม 2. เมื่อเข้าสู่เกมแล้วให้กดเลือกด่าน 3. รับคำสั่งจาก Magic Leap Control 4. ตัวละครจะรับคำสั่งจาก Magic Leap Control แบบ Real Time 5. นำตัวละครเดินทางไปยังเป้าหมายโดยใช้คำสั่งที่น้อยที่สุดครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 คือนำตัวละครไปยังเป้าหมายนั่นก็คือธงครับ การควบคุมตัวละครมีด้วยกัน 4 คำสั่งครับ 1. สไลด์ขึ้นบนตัวละครจะเดินไปข้างหน้า 1 สเต็ป 2. สไลด์ไปทางซ้ายตัวละครจะหันหน้าไปทางซ้าย 3. สไลด์ไปทางขวาตัวละครจะหันหน้าไปทางขวาเช่นกันครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับ คือแตะ1ครั้งตรงกลางจะทำให้ตัวละครกระโดดไปข้างหน้าครับ ต่อไปเราจะไปรับชมวิดีโอ demo ด้วยกันนะครับ หากเข้าสู่เกมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องสแกนห้องครับ เพื่อให้เกมวางในอยู่โลกความเป็นจริงผสมครับ ต่อมานะครับ ในหน้านี้จะเป็นหน้าแรกนะครับ ที่จะแสดงดั่งตัว i นะครับ คือการแสดงวิธีการเล่นครับ และฝั่งขวาคือสแกนห้องใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ และส่วนตรงกลางนะครับ คือการกดเริ่มเกมเพื่อไปสู่หน้าเลือกด่านครับ ในหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าเลือกด่านจะมีด้วยกันให้ทั้งหมด 5 ด่านนะครับ ในแต่ละด่านจะมีธีมที่แตกต่างกันครับ เข้าไปดูด่านที่ 1 กันเลยครับ ในด่านที่ 1 นะครับจะเป็นธีมเขตร้อนครับ หากตัวละครใช้คำสั่งที่น้อยที่สุดจะได้ทั้งหมด 3 ดาวครับ มาดูกันด่านที่ 2 นะครับ เป็นธีมของป่าฝนครับ สังเกตตรงกลางนะครับ จะมีภูเขาสีดำนะครับ คือพื้นที่ห้ามผ่านตามที่ออกแบบไว้ครับ หากโดนพื้นที่ห้ามผ่านนะครับ จะทำให้ตัวละครแพ้และต้องเริ่มเกมใหม่ครับ ต่อมานะครับ มาดูในด่านที่ 3 กันนะครับธีมทะเลทรายครับ ในธีมทะเลทรายนะครับ จะมีการกระโดดนะครับ จะเป็นพื้นต่างระดับนะครับ สังเกตตรงกลางนะครับ จะเป็นพื้นระดับที่ 2 นะครับ และส่วนขึ้นไปอีกนะครับ จะเป็น step ที่ 3 นะครับ หากไม่กระโดดนะครับ จะทำให้ตัวละครแพ้ครับ จะต้องกระโดดขึ้นไปเท่านั้นครับในขั้นที่ 2 เช่นเดียวกันนะครับ หากไม่กระโดดขึ้นไปนะครับ จะทำให้ตัวละครแพ้ดังกล่าวดังเกมเลยครับต่อมาครับ
อ้าว
มาดูในด่านที่ 4 นะครับธีมเมืองหนาวหรือธีมหิมะครับในด่านนี้นะครับ สังเกตได้ว่าจะมีสะพานนะครับ จะเป็นทางเดียวกับพื้นระดับเดียวกันนะครับ กับชั้นที่ 2 ครับ สามารถเดินผ่านได้ครับหากหล่นลงไปในพื้นที่ที่ไม่สามารถเดินผ่านได้ ก็จะต้องเริ่มเกมใหม่ครับ สังเกตได้ว่านะครับ ถ้าหากไม่ใช้คำสั่งที่น้อยที่สุดนะครับ จะทำให้ได้ 2 ดาวครับ มาดูในด่านสุดท้ายนะครับ คือด่านที่ 5 นะครับ เป็นธีมของใต้ทะเลนะครับ ในด่านที่ 5 นะครับ จะเป็นแบบค่อนข้างกว้างนะครับ ผู้เล่นจะต้องเดินไปรอบบริเวณเพื่อดูว่าตัวละครสามารถเดินไปทางไหนได้บ้างนะครับ โดยผู้เล่นนะครับจะไม่สามารถกระโดดจากชั้นที่ 1 ไปชั้นที่ 3 ได้นะครับ จะต้องกระโดดไปจากชั้นที่ 1 และไปชั้นที่ 2 และชั้นที่ 2 ไปชั้นที่ 3 เท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับ ในหน้าพอสในแต่ละหน้าครับ หน้าพอสแต่ละหน้าจะบอกถึงว่าเราอยู่ในหน้าไหนนะครับ และหากกดพอสนะครับ ตัวละครจะไม่สามารถขยับได้ครับ ในส่วนนี้จะพูดถึงการจำลองการใช้ระบบ โดยมีคู่มือการจัดกิจกรรมฝึกอบรมสื่อดังนี้ 1. กิจกรรมสร้างความเข้าใจให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมครับ 2. แนะนำอุปกรณ์ฝึกอบรมครับ 3. ฝึกอบรมใช้งานระบบเกมผ่านอุปกรณ์จริง 4. กิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น 5. สรุปผลที่ได้รับจากกิจกรรมครับ
ส่วนสุดท้าย Conclusion การทดสอบโดยผู้ใช้ มีผู้เข้าร่วมจำนวน 15 คน อยู่ในช่วงอายุระหว่าง 19-24 ปี แบ่งเป็นเพศชาย 9 คน และเพศหญิง 6 คน ผลการทดสอบประกอบไปด้วย 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ผลการประเมินก่อนการทดสอบ สามารถสรุปได้ว่าผู้ใช้ส่วนใหญ่รู้จักเทคโนโลยี MR และมีบางส่วนที่เคยใช้งานอุปกรณ์ Magic Leap 1 อีกทั้งส่วนมากยังเคยเล่นเกมการศึกษาและเกมปริศนา และยังรู้จักการคิดเชิงคำนวณเป็นจำนวนมาก แต่มีระดับความเข้าใจการคิดเชิงคำนวณเฉลี่ยอยู่ที่ 3.4 คะแนน ต่อมาส่วนที่ 2 ผลการประเมินหลังการทดสอบ จะแบ่งออกเป็น 3 ด้าน คือ ด้านเทคโนโลยี ด้านเกม และด้านการคิดเชิงคำนวณ ผลการประเมินหลังการทดสอบจากผู้ใช้ พบว่าด้านเทคโนโลยีที่ใช้มีความน่าสนใจและมีคุณภาพของสื่อ เช่น ภาพเสียงตัวอักษรในเกม ได้รับการประเมินที่มีความพึงพอใจมากที่สุด คือมีคะแนนมากกว่า 4 และความสอดคล้องกับการได้รับความรู้ด้านการคิดเชิงคำนวณจากการประเมินด้านการสอดแทรก พบว่าก็ได้รับการประเมินมากที่สุดอีกด้วย แต่มีส่วนต้องพิจารณาเพิ่มเติมคือความซับซ้อนและทักษะที่ใช้ในการเล่นเกมอยู่ในระดับน้อยคือช่วง 2-3 คะแนน เนื่องจากการออกแบบทักษะการคิดเชิงคำนวณ อิงจากระดับประถมศึกษาตอนปลายทำให้ช่วงวัยของผู้ทดสอบ เมื่อทดลองเล่นจึงทำให้ดูง่ายสำหรับผู้ใช้งาน และในด้านการคิดเชิงคำนวณ นอกจากคะแนนการสอดแทรกแล้ว คะแนนเฉลี่ยในระดับความเข้าใจของผู้เล่นก็เพิ่มขึ้นเป็น 4.1 คะแนน สามารถบอกได้ว่าเกม UniREQ เป็นเกมที่ส่งเสริมกระบวนการคิดเชิงคำนวณ การทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญ จะเป็นแบบสอบถามหลังการทดสอบเกม แบ่งออกเป็น 3 ด้าน คือ ด้านเกม ด้านการคิดเชิงคำนวณ และด้านเทคโนโลยี และมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมจากผู้เชี่ยวชาญ เป็นการทดสอบจากอาจารย์ใหม่เจริญธรรม ผลการทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญ มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ด้านเกมมีคะแนนเฉลี่ย 4.1 ด้านการคิดเชิงคำนวณ มีคะแนนเฉลี่ย 5 คะแนน และด้านเทคโนโลยีมีคะแนนเฉลี่ย 4.2 คะแนน และมีความคิดเห็นเมื่อเปรียบเทียบระหว่างเกม UniREQ และสื่อปลั๊ก เช่น เกม Minecraft Hour of Code Tutorials โดยผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า MR เป็นเทคโนโลยีที่มีราคาสูง และใช้เวลาในการพัฒนาเนื้อหา อาจจะเป็นอุปสรรคในการเข้าถึง แต่ในแง่ของความต่างระหว่างสื่อทั้งสอง ยังไม่เห็นการเชื่อมโยงกับการคิดเชิงคำนวณอย่างชัดเจน แต่อาจจะเป็นการมอบประสบการณ์ที่แปลกใหม่ให้แก่ผู้ใช้ เมื่อได้ใช้ผ่านเทคโนโลยีใหม่ๆ ต่อมา ความคิดเห็นเมื่อเปรียบเทียบเกม UniREQ กับสื่อ Unplug เช่น Cubetto ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า MR ทำให้ผู้เรียนเข้าใจในเนื้อหาด้านนามธรรมมากขึ้น และสามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายกว่าการใช้ Cubetto รวมถึงผู้เล่นน่าจะสนใจเทคโนโลยีและรูปแบบของ MR ผู้เรียนจะได้มุมมองและประสบการณ์ที่หลากหลายอย่างไร้ขอบเขต ส่วนสุดท้าย ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ระบบเกมควรมีการแนะนำหรือเสนอแนะว่าจากการเล่นเกมมีการเชื่อมโยงกับ CT อย่างไร ในส่วนข้อเสนอแนะนี้ ทางผู้จัดทำได้ทำการแก้ไขและปรับปรุงเพิ่มเติม ดังที่แสดงในตัวอย่างเดโม คือมีการเสนอแนะให้แก่ผู้เล่นว่ามีการเชื่อมโยงระหว่างการเล่นเกมกับ CT ของผู้เล่นมีผลลัพธ์เป็นเช่นไร ที่แบ่งคะแนนออกเป็น 4 เสาหลัก ข้อเสนอแนะต่อมา ควรมีการเพิ่มตัวแปรเวลา เพื่อเป็นการวัดความพัฒนาของผู้เล่น ข้อเสนอแนะสุดท้าย ควรมีการเพิ่มความซับซ้อนหรือความหลากหลายของเกม เพื่อสามารถเข้าถึงผู้ใช้ที่หลากหลายมากขึ้นหรือช่วงวัยที่สูงขึ้น
ข้อจำกัดของระบบมีด้วยกัน 6 อย่างครับ 1. Blueprint มีลักษณะคำสั่งเฉพาะครับ 2. เทคโนโลยี MR ยังไม่เป็นที่แพร่หลายทำให้แหล่งสืบค้นยังมีน้อย 3. ราคา Magic Leap 1 ค่อนข้างมีราคาสูงครับ 4. อุปกรณ์กำหนดผู้ใช้งาน 13 ปีขึ้นไป 5. แบตเตอรี่ค่อนข้างมีอย่างจำกัดครับทำให้ใช้เวลาต่อเนื่องได้เป็นประมาณ 2 ชั่วโมงครับ 6. พื้นที่ในการเล่นเกมต้องมีอย่างน้อย 2x2 ตารางเมตรครับ แนวทางการพัฒนาต่อยอดครับ มีด้วยกัน 3 ส่วน 1. เพิ่มระบบ 2 ภาษาให้รองรับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษครับ 2. เพิ่มจำนวนด่านหรือความซับซ้อนทำให้เหมาะกับผู้เล่นที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ 3. เพิ่มระบบจับเวลาทำให้ผู้เล่นอยู่ในสถานการณ์ที่บีบบังคับและใช้ทักษะให้มากที่สุดครับ
สำหรับวันนี้ กลุ่มการพัฒนาเกมเพื่อส่งเสริมกระบวนการคิดเชิงคำนวณ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ หากคณะกรรมการมีข้อสงสัย สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ